เอาเด็กๆฝากตังกัน ออมทรัพย์ออมทรัพย์ เข้าแถวให้เป็นเรียบร้อยเลยนะใครไม่เข้าแถวครูไม่รับฝากให้นะคะ เด็กหญิงเลยคะ
เด็กหญิงนิชากรค่ะ
นิชากรหารมนเท่าไหร่คะ
50
50 บาทใส่กระปุกเลยค่ะไป
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเด็กหญิงเลยคะ
กมลชนก พึ่งดีค่ะ
กมลชนกกี่บาทคะวันนี้
20 ค่ะ
20 บาทค่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเค ต่อไปเด็กหญิงเลยคะ
เด็กหญิงขนมพรมหาชีพ
กนกพรฝากกี่บาทคะวันนี้
20
20 บาทโอเคใส่กระปุกเลยจ้า เด็กหญิงเลยคะ
เด็กหญิงรัตน์แก้วค่ะ
อรุรัตน์ศาสตร์แก้ว วันนี้ฝากกี่บาทคะ
20 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
20 บาทค่ะโอเคเยี่ยมต่อไปเด็กหญิงนะคะ
เด็กหญิงกัญญากร
น้องการกี่บาทคะ กี่บาทคะวันนี้ฝากกี่บาท20 บาทใส่กระปุกออมสินเลย ต่อไปเด็กหญิงเลยคะ
เด็กหญิงสุธิการทองสอง
สุทธิการกี่บาทคะวันนี้20 บาท ต่อไป เด็กหญิงเลยคะ
เด็กหญิงปฏิมา
พรทิวากี่บาทคะวันนี้20 บาท โอเค